สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับหลังจากที่เราเงียบหายกันไปค่อนข้างที่จะยาวนานนะพี่น้องก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะครับเพราะว่าแสงทองสองทางเองก็ เป็นคนทำงานเช่นเดียวกันเนาะ วันนี้นะพี่น้องวันนี้เรามีซองเข้ามาเนาะเมื่อเช้านี้เองนะพี่น้องเมื่อเช้านี้เองก็ได้รับโทรศัพท์เนาะส่งพัสดุนะครับ ในเดือนนี้ก็เป็นรอบที่8ที่9สำหรับ เหรียญ ที่มาจากต่างประเทศเนาะพี่น้องที่มาจากต่างประเทศแต่ชุดนี้มาจากทางฝั่งประเทศจีนนะพี่น้องก็ไม่รู้ว่าที่ใดเนาะอ่านไม่ออกนะพี่น้องเป็นภาษา เพื่อนบ้านเราเนาะพี่น้องก็ต้อง เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีกี่เหรียญและก็มีเหรียญปีพศใดบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นมีราคาที่เราให้กับ แฟนเพจนะครับมีกี่เหรียญมีราคาใดบ้างเรามา ติดตามกันได้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของช่องของแสงทองสองทางนะครับพี่น้องสคริปต์ต่อไปนี้เป็นช่องทางการติดต่อใคร ต้องการส่งรูปส่งเหรียญนะครับพี่น้องส่งรูปเหรียญ เพื่อที่จะเอามา ให้กับทางช่องของเราในการ พิจารณานะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ไปรับสคริปต์กัน
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่3เป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่9ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา
และนั่นก็คือช่องทางการติดต่อของช่องของแสงทองสองทางนะพี่น้อง ท่านใดนะครับที่มีเหรียญ หมุนเวียนเหรียญที่ระลึกนะครับธนบัตรที่ หายากนะครับอยากจะแบ่งปันเนาะอยากจะทราบถึงราคาต่างๆก็สามารถติดต่อสอบถามแสงทองสองทางเข้ามาได้ต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องบอกก่อนว่าช่องของเรานั้นไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญ แต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงนักสะสมที่ต้องการ บางรุ่นบางเหรียญบางแบบเพื่อการเก็บสะสมนะครับเรามาที่ของแฟนเพจก่อนนะครับพี่น้อง ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับปีพ.ศ.ใดบ้าง นะครับ เหรียญถูกส่งมา จากทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะก็คือประเทศจีนนั่นเองนะครับไม่รู้ว่ามณฑลไหนนะครับพี่น้อง ส่งมาทั้งสิ้นนะครับทั้งหมด4เหรียญนะพี่น้อง4เหรียญซึ่ง แฟนเพจทางฝั่งประเทศจีนก็เป็นคนไทยนะครับเป็นคนไทยด้วยที่ไป ตั้งรกรากอยู่ทาง จีนนะครับทางจีนก็ ขอบพระคุณพี่น้องนะครับถึงแม้จะอยู่ไกลก็ยังมิวายเข้ามาให้กำลังแรงใจกันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องไม่ว่าจะเป็นคนไทยเราก็ดีหรือเพื่อนบ้านเราก็ดีนะครับทุกๆท่านด้วย ที่ ให้ความช่วยเหลือทางช่องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือกำลังแรงใจนะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เรามาที่เหรียญ10 บาทก่อนนะครับที่พี่น้องส่งมาเนาะแสงทองสองทางอาจจะ ถือแบบนี้นะครับพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวส่วนรูปภาพนะครับรูปภาพเหรียญต่างๆเดี๋ยวแสงทองสองทางจะขึ้นแทรกเอาไว้ให้นะครับ เหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับพี่น้องเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายาก เหรียญหนึ่งนะครับ ติดอันดับความหายากเหรียญหนึ่งซึ่งเป็นพ.ศ.ต้นๆเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ทางพี่น้อง ขนาดอยู่ไกลก็ยัง เก็บสะสมเหรียญของ องค์ในหลวงรัชกาลที่9เราเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.ใดนะครับมีทั้งเหรียญรุ่นเก่าและก็เหรียญรุ่นใหม่ด้วยนะครับพี่น้อง เหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2531 ซึ่งเหรียญนี้นี่สภาพก็ผ่านการใช้งานนะครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแต่สภาพก็ยังถือว่า สวยงามนะครับเนาะอาจจะไม่ได้ รักษา มากสักเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้เหรียญนี้ มีริ้วรอยเนาะมีริ้วรอยแล้วก็อาจจะ สภาพ ไม่ สวยเท่าที่ควรนะครับพี่น้องแต่อย่างไรก็ดีนะครับเหรียญนี้เหรียญ10 บาทเหรียญนี้แสงทองสองทางก็ตกลงปลงใจกันนะครับในราคา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท ก็ถือว่า สวยงามสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับปีพุทธศักราช 2531 นะครับซึ่งมียอดการผลิตนั้น 60,200 เหรียญด้วยกันส่วนราคา UNC นะครับเขาประเมินเอาไว้ที่720 บาทนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับ720 บาทแต่การซื้อขาย นะพี่น้องการซื้อขายในบ้านเราเนี่ยก็ยังอยู่หลักพัน นะครับยังอยู่ในหลักพันสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2531 นะ มีการซื้อขายในเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆ ก็อยู่ราวๆตั้งแต่ 1,400 ขึ้นไป นะครับถือว่าสูงนะพี่น้องถือว่าสูงสำหรับเหรียญ10 บาท รุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับนั่นคือเหรียญปีพ.ศ. 2531 นั่นเองนะครับเป็นเหรียญติดอันดับความหายากเหรียญหนึ่งนะครับที่พี่น้องส่งเข้ามาเนาะเราไปอีกเหรียญหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นเหรียญบาทรุ่นเก่า นะครับเป็นเหรียญบาทรุ่นเก่าปีพุทธศักราช 2517 นั่นเอง ซึ่งเป็นเหรียญด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะเป็นครุฑนะครับพญาครุฑนั่นเองเนาะปี 17 หลายๆคนก็คงจะคุ้นเคยกันดีสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับหลายๆคนเก็บเอาไว้เป็นขวัญถุงเก็บเอาไว้เพื่อแก้คุณผีคุณคน คุณไสยต่างๆนะครับนั่นเป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับพญาครุฑที่มีท่าทางขย่ำเหยื่อนะครับซึ่งมีท่าทางน่าเกรงขามนั่นเองนะครับที่ คนโบราณนั้นเก็บเอาติดตัวเข้าป่า ล่าสัตว์ต่างๆเนาะหรือว่าเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็ถือเอาใส่กระเป๋า ติดตัวไปด้วยนะครับซึ่งเหรียญปีพ.ศ.นี้ ก็ การซื้อขายในบ้านเรา ก็ยังราคายังไม่สูงเท่าที่ควรนะครับเมื่อเทียบกับ 5-6 ปีให้หลังเนาะ 5-6 ปีให้หลังก็ยังถือว่าต่ำนะครับในราคา ช่วง 5-6 ปีให้หลังนั้นก็ยังเป็นเหรียญที่ติดกระแสนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑเนาะมีการซื้อขายกัน 400-500 1,000 2,000 นะครับในช่วงนั้นเนาะแต่ช่วงนี้ก็ตกลงไปในราคาหลักร้อยนะครับก็ร้อยกว่าบาทนะพี่น้องเหรียญพญาครุฑสภาพดีๆสวยๆราคาก็อยู่ราวๆประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นเองเนาะ ส่วนอีกพญาครุฑ เหรียญหนึ่งก็คือเหรียญพญาครุฑเก้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับชนิดราคา5บาทปีพุทธศักราช 2515 เนาะพี่น้อง ปีพ.ศ. 2515 ก็ผลิตออกมาหลายรุ่น หลายแบบด้วยกันนะครับแต่ ที่มีราคาที่สูงนั้นก็เป็นอีกลักษณะอีกแบบหนึ่งเนาะส่วนที่พี่น้องมีการเก็บสะสมกันแบบนี้นะครับก็ ยังอยู่ในราคานะตามท้องตลาดโดยทั่วไปที่แสงทองสองทางมีข้อมูลเนาะก็ซื้อขายกันยังไม่ถึงร้อยนะพี่น้องยังไม่ถึงร้อยก็มีแต่ตามร้านที่มีสภาพสวยๆงามๆนะครับก็หลักร้อยนะพี่น้องร้อยขึ้นเนาะ150 200 300 บาทก็มีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคน2คนนะพี่น้องคนซื้อกับคนขายเท่านั้นเองเนาะราคาที่เป็นมาตรฐานตายตัวคือราคาหน้าเหรียญนะพี่น้องทุกเหรียญทุกปีพศเช่นเดียวกันเนาะราคาที่เป็นมาตรฐานที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายก็คือราคาหน้าเหรียญนั่นเองนะครับส่วนที่เราขายได้ในราคามากกว่าหน้าเหรียญอันนั้นก็ถือว่าเป็น ดอกผล กำไรของเราเนาะนั่นคือเหรียญปีพศ 2515 นะครับแบบเก้าเหลี่ยมนั่นเองและปีสุดท้ายแสงทองสองทางให้ในราคา700 บาท นะครับ700 บาท ซึ่งเหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับการซื้อขายในบ้านเราก็ยังอยู่ในราคา300 400 500 600 บาทนะครับนั่นคือเหรียญของปีพศ 2546 นั่นเอง นะครับมีการซื้อขายกันจริงนะครับ ส่วนพี่น้องหลายๆคน ที่สอบถามเข้ามาแล้วก็มีข้อสงสัยเนาะบางคนก็มีข้อมูลบางคนก็ไม่มีข้อมูลนะครับไม่รู้ว่าจะเก็บปีพศใดไม่รู้ว่าจะเก็บเหรียญแบบไหนนะครับพี่น้องก็ต้องดูข้อมูลเนาะ ดูข้อมูลเหรียญต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับทางสื่อออนไลน์หรือทาง นิตยสารเนาะ นิตยสารต่างๆหนังสือต่างๆที่อ้างอิงถึงข้อมูลของ โรงกษาปณ์กรมธนารักษ์ต่างๆนะครับที่เขาจัดทำขึ้นมาเนาะ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องเราหาข้อมูลได้นะครับ ปี 2546 นี้นะครับพี่น้อง ทางช่องของเราก็มีความต้องการอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ยังเปิดรับ อยู่ตลอด เนาะสำหรับเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านไปเหล่านี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ10 บาทเนาะเหรียญ10 บาทเนี่ยไม่ว่าช่องของแสงทองหรือว่าช่องทางไหนนะครับร้านใดเขาก็มีความต้องการในเหรียญปีพศนี้นะครับพี่น้อง และก็เหรียญเก้าเหลี่ยมกับเหรียญปีพศ 2517 นี้ นะครับความต้องการก็ขึ้นอยู่กับ บางคนเท่านั้นเองไม่ได้มีราคาเหมือนกันโดยทั่วไป ไม่ได้มีราคาโดยทั่วไป มีราคากับเพียงแค่คนบางคนเท่านั้นเอง นะครับทุกรุ่นทุกปีพศนะครับมีราคากับเพียงแค่คนบางคนเท่านั้นสำหรับชีวิตนักสะสมนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาไว้ด้วยนะครับใครที่มีเหรียญพระเครื่องต่างๆนะครับอยากจะแบ่งปันอยากจะ แบ่งให้กับทางช่องของเรานะครับก็พูดคุยทักทายเข้ามาในช่องทางต่างๆนะครับที่ แสงทองสองทางลงไว้ให้ในคลิปวิดีโอต่างๆแล้วนะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นั้นแสงทองสองทางขอสงวนสิทธิ์นะครับ เพราะว่าแสงทองเองก็เป็นคนทำงานเนาะก็ต้องการ พักผ่อน เหมือนกัน ถ้าเบอร์โทรศัพท์เราออกในสื่อออนไลน์ นะครับ รับรองเลยว่า ตานี่เป็นหมีแพนด้าแน่นอนนะครับ พี่น้องหวังว่าพี่น้องคงจะเห็นอกเห็นใจและเข้าใจทางช่องของเรานะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ร้าน เชิงพาณิชย์นะครับ เราไม่ใช่ร้านนะครับ พี่น้องเป็นเพียงนักสะสมเท่านั้นเองนะครับ ที่ต้องการในบางรุ่นบางปีพศก็ต้องขอบพระคุณแฟนเพจทางประเทศจีนนะครับ ที่ส่งมาให้และก็หลาย ๆ ท่านที่ส่งมาก่อนหน้านะครับ ไม่ว่าจะทางมาเลเซียนะครับ อินโด ฟิลิปปินส์นะครับ เพื่อนบ้านเราทางประเทศลาวเมียนมานะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ แฟนเพจทางประเทศไทยเรานะครับ พี่น้องเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้ มีเก็บกันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเหรียญกษาปณ์ขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือ หลาย ๆ รัชกาลที่ผ่านมาเนาะเอาละนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองสองทางก็ขอขอบพระคุณทุก ๆ ท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ